สวัสดีค่ะ เคลียร์คัดชัดเจนค่ะ กับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาก่อนหน้านี้นะคะทำให้กกต.ตัดสินใจในการที่จะงดการเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษเขตห้าเป็นการชั่วคราวนะคะซึ่งจริงๆแล้วกำหนดการเริ่มต้นเนี่ยกำหนดการเบื้องต้นนั้นจะเป็นวันที่สิบสิงหาคมแต่ตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายค่ะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็รวมถึงทางกกต.ก็ได้มีการไปปรึกษาหารือกับหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงทำให้มั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัย ล่าสุดกกต.ประกาศกำหนดวันเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษเขตห้าเรียบร้อยแล้วซึ่งก็คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกันยายนซึ่งก็คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะวันนี้จะมาคุยกันถึงความพร้อมของกกต.ค่ะว่ากกต.มีความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่นี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรซึ่งโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนวันนี้จะมาพูดคุยกันกับว่าที่ร้อยตรีภาสกร สิริภัคยาภรณ์นะคะผู้อำนวยการสำนักจัดการการเลือกตั้งกกต.ค่ะสวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
สวัสดีครับคุณนันทิยาครับ
ค่ะผอ.คะก่อนจะคุยกันถึงเรื่องของความพร้อมของกกต.ขออนุญาตย้อนกลับไปถึงสถานการณ์ตรงชายแดนตรงนั้นที่ทำให้กกต.ต้องตัดสินใจที่จะงดการจัดการเลือกตั้งซ่อมนะคะตอนนั้นสถานการณ์มันเกิดอะไรขึ้นคะผอ.
ครับ คืออย่างนี้ครับในเบื้องต้นขออนุญาตเท้าความไปนิดหนึ่งนะฮะคือตอนนั้นคุณอมรเทพสมหมายซึ่งท่านเสียชีวิตไป
ค่ะ
เพราะนั้นแล้วเมื่อเมื่อเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยด้วยรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับกำหนดให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยต้องจัดให้มีการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วัน คณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีมติกำหนดวันที่ สิบ สิงหา
ค่ะ
เป็นวันเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการรับสมัครเรียบร้อยมีผู้สมัครทุกอย่างกระบวนการก็เดินไปนะครับจนเหมือนที่ทุกท่านทราบดีว่า มันมีสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนของกัมพูชากับไทยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง นะครับก็จะรายงานมาว่า กระบวนการของเขาในขณะนี้มีปัญหาในกระบวนการจัดการเลือกตั้งนะครับ
อืม
คราวนี้เราก็มาดูตามมาตราหนึ่งร้อยสองของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะครับกำหนดว่าหน่วยเลือกตั้งใดเนี่ยถ้าไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้นะครับให้สามารถเปลี่ยนแปลงสถานที่นะครับเช่นอาจจะต้องกำหนดสถานที่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แต่ปรากฏเนื่องจากพื้นที่ขนาดนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถกำหนดที่ไหนได้เลยนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตก็เลยของดการออกเสียงลงคะแนน
ค่ะ อื
ในวันที่สิบนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งก็เลยพิจารณาแล้วก็ประกาศงดการลงคะแนน
ม ค่ะ
คราวนี้ถามว่าเมื่องดการลงคะแนนแล้วเนี่ยกระบวนการมันจะเดินต่อไปยังไงนะครับ
ค่ะ
ต้องขออนุญาตลำเรียนว่าเนื่องจากว่าตามกฎหมายเราเนี่ย หมายความว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเองเมื่องดการลงคะแนนนะครับ ก็จะต้องรอความพร้อมคือรอรับการรายงานจากผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดศรีสะเกษ
อืม
ว่าสถานการณ์ถ้าสถานการณ์นิ่งหรือสงบเมื่อไหร่
ค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่เนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งถึงจะได้มีการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่
อืม
นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งเองนะครับท่านก็กำชับเหลือเกินว่าคุณต้องติดตามความคืบหน้านะต้องติดตามสถานการณ์ว่าความเรียบร้อยมันเป็นยังไงความพร้อมในทุกๆด้านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็โยงไปในพื้นที่ของศรีสะเกษเนี่ยมันก็โยงไปถึงเรื่องของ เอ่อมีไปถึงการประชุมคณะกรรมการชายแดนภูมิภาคที่เขาเรียกว่า อาร์ บี ซี เนี่ย
อ๋อ
ระหว่างไทยกัมพูชานะ
ค่ะ
เราต้องรอกระบวนการตรงนี้ด้วยเพื่อประกอบการพิจารณานะครับหลายอย่าง
อืม ค่ะค่ะ
จนระยะเวลามันก็ก็ผ่านไปนะครับแล้วก็มาช่วงหนึ่งทั้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขออภัยครับประจำเขตเนี่ยก็รายงานมาว่าสถานการณ์เริ่มที่จะพร้อมในการดำเนินการนะครับแต่คณะกรรมการการเลือกตั้งท่านยังห่วงใย
ค่ะ
ท่านบอกว่าคุณอาจจะต้องไปให้เขามีการประชุมผู้เกี่ยวข้องอย่างเช่นชาวบ้าน
อืมค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านและนายอำเภอ
ค่ะ ค่ะ
ผู้สมัครเองว่าสถานการณ์เนี่ยเขามีความพร้อมแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
เราก็ได้มอบหมายผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยมีการไปประชุมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งสองอำเภอเลย ผลสุดท้ายก็ได้ข้อสรุปมาว่า ทั้งสองอำเภอพร้อมละ
อื
คณะกรรมการการเลือกตั้งก็เลยจึงได้กำหนดวันที่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดกันยายนเป็นวันเลือกตั้ง
ม ค่ะ
นะครับ
ซึ่งเราก็ได้สอบถามไปยังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความมั่นใจจริงๆใช่ไหมคะว่าการจัดการเลือกตั้งในครั้งที่กำหนดวันอาทิตย์นี้เป็นวันที่ที่ปลอดภัย
ทุกฝ่ายครับ ใช่ครับ ครับ
สถานการณ์ดีแล้ว
คือกว่าจะมาถึงตรงนี้ต้องขอย้ำว่าทางเราได้ประสานกับ ฝ่ายความมั่นคงนะท่านผู้ว่าการจังหวัดเองกว่าความมั่นคงเองน่าจะรวมไปถึงกระบวนการของฝ่ายทหารด้วย ว่ากระบวนการสถานการณ์ในพื้นที่มีความพร้อมแค่ไหนครับ
อืม ค่ะแต่เดี๋ยวเราค่อยค่อยๆไล่เลียงคุยกันโดยเฉพาะกับในวันอาทิตย์นี้นะคะว่าการดูแลความปลอดภัยจะมีอะไรที่ดูแลกันเป็นพิเศษบ้างทีนี้ตอนนี้ความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งซ่อม
ครับผม ครับ
สสเขตห้าของจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้เตรียมการอะไรเอาไว้ยังไงบ้างแล้วคะ
คือตอนนี้หลังจากที่ คณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดวันเป็น ยี่สิบแปด นะครับ
ค่ะ
กระบวนการที่ที่มันค้างอยู่นะฮะที่มันเดินมาแล้วมันค้างอยู่เนี่ยก็เหลือเรื่องของกระบวนการการอบรมกรรมการประจำหน่วย
ค่ะ
การอบรมวิทยากรนะครับซึ่งทราบว่าทางศรีสะเกษเนี่ยได้ดำเนินการแล้วนะครับภายในสัปดาห์นี้ทุกอย่างจบหมดแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะเหลือขั้นตอนเดียวก็คือ ในวันเสาร์ ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับน่าจะเป็นการจ่ายวัสดุอุปกรณ์
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะไปสู่วันที่ ยี่สิบแปด
อืม
กระบวนการเรียกว่าตอนนี้ทุกอย่างทุกกระบวนการเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วครับ
อืมเรื่องของการอบรมเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยคือด้วยความที่สถานการณ์ตอนนี้อย่างที่ที่ท่านก็ก็บอกว่าอ่ะเราเราตรวจสอบทุกฝ่ายแล้วว่าน่าจะมีความปลอดภัยเพียงพอแต่
ครับ
เราได้มีการเตรียมความพร้อมอะไรเป็นพิเศษกับเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยไหมคะว่าถ้าสมมุตินะคะ
ครับ
สถานการณ์ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมาบางอย่างเนี่ยเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยจะมีมาตรการอะไรยังไงเราเราได้มีการวางตรงนี้เอาไว้ยังไงบ้างคะ
จริงๆในส่วนนี้นะครับเนื่องจากว่าในส่วนของบุคลากรที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ผมเชื่อว่าทุกส่วนมีความพร้อมแล้ว
ค่ะ
คงรู้ว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคงจะต้องปรับตัวตามสถานการณ์นะครับที่เขาอาจจะมีแผนของเขาเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าเราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในประเด็นนี้เนาะเราก็มีหนังสือแจ้งผ่านไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับไปยังทางกรมการปกครอง
อืม ค่ะ
ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงเรื่องของที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเรื่องของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อืม
นะครับเรื่องของระบบของบริษัทไปรษณีย์ไทยระบบของ โทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ว่าวันนั้นให้หน่วยงานเหล่านี้ช่วยช่วย support ช่วยกันดูว่าจะช่วยกันแก้ปัญหายังไงถ้าเกิดเหตุนะครับ
ค่ะ
แต่กระบวนการอื่นก็ผมเชื่อว่า ในส่วนของการเลือกตั้งเนี่ยท่านผู้ว่าและทีมงานของฝ่ายความมั่นคงเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้อยู่แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตเรียนถามเป็นเป็นความรู้เนี่ยเมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านติดต่อไปหลายส่วนซึ่งการไฟฟ้าก็มีเหมือนกันมีอะไรหลายส่วนจริงๆอันนี้เป็นมาตรการปกติที่เราดูแลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ความพร้อมของระบบต่างๆหรือจริงๆในพื้นที่นี้ที่มีความละเอียดอ่อนอยู่เนี่ยจะมีความเป็นพิเศษมากกว่าปกติยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ครับคือที่จริงเรื่องนี้โดยถ้าเป็นการเลือกตั้งปกตินะฮะเราก็พูดคุยหรือว่าขอความร่วมมือไปในทุกทุกหน่วยในภาพรวมอยู่แล้วนะครับแต่กรณีของที่นี่อาจจะมีต้องต้องกำชับเป็นพิเศษนิดหนึ่ง
อื
ขอความร่วมมือเป็นพิเศษเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นการเลือกตั้งเฉพาะเฉพาะเขตอย่างเดียวนะ
ม ค่ะ
มันก็จะทำให้ อาจจะดูแลเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับครับผม
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าประชาชนเองก็อาจจะมีความกังวลเล็กน้อยกับเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
ตรงนี้ท่านให้ความมั่นใจกับประชาชนกับเรื่องของความปลอดภัยในการออกไปใช้สิทธิ์ยังไงได้บ้างไหมคะ
จริงๆกว่าเหมือนที่ผมนำเรียนในเบื้องต้นนะครับกว่าที่จะกำหนดเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ได้เนี่ยท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านกำชับ ด้วยละเอียดเลยเพราะว่าท่านบอกว่าอย่าให้สร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
คุณต้องพร้อมจริงๆคุณถึงกำหนดวันเลือกตั้งนะครับซึ่งท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเราต้องไปดูแม้กระทั่งว่าที่เลือกตั้งสถานที่ของหน่วยเลือกตั้งเราเนี่ยมันมีมีปัญหาที่มันมันใกล้ชายแดนไปไหมใกล้พื้นที่อันตรายไปไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยเขารายงานว่าเขาได้ตรวจสอบแล้ว แล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตบอกว่าเขาพร้อมแล้วเพราะนั้นก็เชื่อว่ากระบวนการนี้น่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
อืม ค่ะดูจากด้านกกตเองกกตก็เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่นะคะวัสดุอุปกรณ์ต่างๆหน่วยเลือกตั้งหรือแม้แต่เรื่องของความปลอดภัยทีนี้มาที่ด้านของประชาชน
ครับ ครับ
ผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันบ้างนะคะว่าในวันอาทิตย์นี้นะคะเขาจะต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างในการไปเลือกตั้งซ่อมคะ
ครับสิ่งแรกเลยที่พี่น้องประชาชนต้อง เอ่อพี่น้องประชาชนนี่เป็นเป็นเขตเลือกตั้งที่ห้านะครับโทษที ขออภัยนะครับ เป็นพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เขตเลือกตั้งที่ห้าของศรีสะเกษเนี่ยก็จะเป็นของอำเภอขุนหาญเก่ากับอำเภอภูสิงห์นะฮะ
ค่ะ
สองอำเภอเนี้ยเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องต้องเตรียมก็คือหนึ่ง ผมเชื่อว่าตรงนี้พี่น้องประชาชนคงทราบละคงได้ดูประกาศบัญชีรายชื่อละ
อืม
คงรู้ว่าเรามีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยไหนอย่างไรนะครับอย่างที่สองก็คือต้องเตรียมก็คือเรื่องของหลักฐานการแสดงตน
ค่ะ
ว่าเราจะต้องเตรียมหลักฐานการแสดงตนอะไรไปบ้างเพื่อใช้ประโยชน์ในการออกเสียงลงคะแนนนะครับ
ค่ะ
และอย่างที่สามคือต้องคิดว่าเราจะเลือกผู้สมัครหมายเลขอะไร
อื
อันนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญนะครับ
ม ค่ะ
แล้วการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ยในทุกวันนี้ก็อยากขออนุญาตนำเรียนว่าเราเริ่มในเวลา แปดนาฬิกา
ค่ะ
แต่จะไปเสร็จสิ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
อืม
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเพราะนั้นกระบวนการเหล่านี้ท่านสามารถ
ค่ะ
มีเวลาพอสมควรนะครับในการไปใช้สิทธิ์ท่านก็คงต้องเตรียมเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ ส่วนไปถึงหน่วยเลือกตั้งแล้วจะต้องทำยังไงเดี๋ยวเราคงได้คุยกันต่อไปนะครับ
อ่านะคะแต่ส่วนเอากรณีที่ถ้าหากว่าวันอาทิตย์นี้ไปไม่ได้ก่อน
ครับ ครับ
ถ้าวันอาทิตย์นี้ไปไม่ได้แล้วก็ไม่อยากจะเสียสิทธิ์ในอนาคต
ครับ
จะต้องทำอย่างไรบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับใน กระบวนการใช้สิทธิ์เลือกตั้งในปัจจุบันเนี่ย เขาถือว่าเป็นทั้งสิทธิ์และหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยคุณอาจจะต้องถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมือง
อืม
โดยเฉพาะกรณีการเลือกตั้งสสนะการเลือกตั้งระดับชาติเนี่ยเราจะถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าประการ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างเช่นการ ยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสสนะครับ
ค่ะ
เรื่องของการสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเป็น สมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น สมัครรับเลือกเป็นสว สมัครรับเลือกตั้งเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
นะครับรวมถึงการ การได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการทางการเมืองนะครับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างเช่นรองผู้บริหารท้องถิ่นเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นเหล่านี้ ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ไปใช้สิทธิ์นะฮะก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ไปสองปี
โอ้ก็ยาวนานเหมือนกันนะคะ
ยาวนานพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
สองปีตั้งแต่วันที่คุณไม่ไปใช้สิทธิ์
อืม
แต่ว่าเราด้วยกฎหมายเองเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า เออถ้าเราจะต้องไปใช้สิทธิ์สถานเดียวนะถ้าบางคนอาจจะมีภารกิจมีมี มีอุปสรรคหรือว่าติดขัดใดๆก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าสามารถแจ้งเหตุ ต่อนายทะเบียนอำเภอนายทะเบียนท้องถิ่นได้
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็หมายความว่าเราต้องเตรียม ทำหนังสือแจ้งไปหรือว่าคำร้องมีเอกสารหลักฐานเช่นบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับพร้อมเหตุว่าเราไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้เพราะอะไรอย่างไร
อืม
ซึ่งกฎหมายก็กำหนดไว้สองช่วงนะครับก็จะเป็นช่วงเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็จะอยู่ในวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดกันยา
เพราะฉะนั้นวันนี้ ยี่สิบสาม กันยา
ครับ
ใครทราบว่าวันอาทิตย์นี้ไม่ว่างจริงๆ
ครับ
แจ้งได้เลย
แจ้งได้เลยฮะแจ้งได้เลย
อ่า ค่ะ
พอถ้าแจ้งได้เลยปุ๊บเหมือนที่ผมนำเรียนไว้แล้วถ้าแจ้งแล้วเป็นเหตุอันควรแล้วเนี่ยนะครับท่านก็ไม่ถูกจำกัดสิทธิทางการเมืองห้าประการ
ค่ะ
สิทธิของท่านก็ไม่มีปัญหานะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าท่านบอกว่ายังลังเลใจอยู่วันที่ยี่สิบแปดเผื่อจะไปใช้สิทธิ์ทัน ท่านก็ยังมีเวลาว่าถ้ายี่สิบแปดไม่ได้ไป
ค่ะ
มีการแจ้งเหตุได้หลังจากเจ็ดวันหลังจากวันเลือกตั้ง
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นยี่สิบเก้ากันยาถึงห้าตุลา ก็อีกช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
คราวนี้ในการไปแจ้งเหตุเนี่ยท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่สะดวกในการเดินทางไปสำนักทะเบียนอำเภอสำนักทะเบียนท้องถิ่นอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งตรงนี้ท่านสามารถแจ้งเหตุทางอิเล็กทรอนิกส์ได้
ค่ะ
ซึ่งของเรามีการแจ้งเหตุทางผ่านทางแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Smart Vote นะฮะ
อ่า
Smart Vote เป็นแอปพลิเคชันของกกต.ซึ่งผมอยากจะบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ต้องภูมิใจนำเสนอมากนะฮะ มีข้อมูลครบถ้วนในกระบวนการเลือกตั้งทุกระดับ
ค่ะ
ทุกระดับหมายความว่าระดับ การเลือกตั้งระดับชาติก็ดี
ค่ะ
ระดับท้องถิ่นท่านอยู่ในภูมิภาคไหนท่านมีสิทธิ์เลือกประเภทไหนข้อมูลเหล่านี้ก็จะมีนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของ ท่านสามารถดูแม้กระทั่งว่า หน่วยเลือกตั้งของท่านอยู่ที่ไหน
อ๋อ
ท่านขี่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปสิบสามหลักเข้าไป
ค่ะ
ก็จะรู้เราเป็นผู้มีสิทธิ์ของหน่วยไหน
ขึ้นเลยทันทีว่าจะต้องไปที่ไหน
ขึ้นเลยครับจะบอกว่าท่านท่านมีสิทธิ์เลือกที่ไหนนะฮะ
อ่า
สามารถเลือกประเภทได้เลย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเป็นข้อดีที่อยากจะจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
ช่วยกัน ดาวน์โหลดไอแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับท่านไม่เสียสตางค์แต่ว่าได้ประโยชน์นะฮะ
ค่ะ ค่ะอยากให้ท่านผอ.ได้ได้เน้นย้ำแอปพลิเคชันตัวนี้หน่อยเพราะว่าแอปตัวนี้นี่คืออเนกประสงค์จริงๆและเป็นประโยชน์มากๆกับประชาชน
ครับ
นะคะว่าแอปพลิเคชัน Smart Vote นอกจากเมื่อกี้ท่านบอกว่าการไปแจ้งเหตุการไม่ไปใช้สิทธิ์แล้วรวมถึงตรวจสอบเรื่องของหน่วยเลือกตั้งของท่านแล้วยังสามารถทำอะไรสืบค้นอะไรหรือให้ประโยชน์อะไรกับประชาชนได้อีกคะแอปนี้
ครับ ครับ แอปนี้ให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับกระบวนการเลือกตั้งทุกประเภท
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย ตั้งแต่อบจ ใครอยู่ในพื้นที่เทศบาลก็มีเทศบาลของอบต
ค่ะ
กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา
ค่ะ
รวมไปถึงสิ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นเป็นอะไรที่สำคัญคือเช่นมีการเลือกตั้งสส
ค่ะ
ท่านสามารถเห็นภาพของผู้สมัครได้เลย
อ่า
โชว์ภาพผู้สมัครหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
เขตของท่านมีผู้สมัครกี่คนเหล่านี้
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นฐานข้อมูลที่มีทุกอย่างครบถ้วน
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งซึ่งต้องบอกว่า น่าจะต้องเชิญชวนนะครับช่วยกันมาดาวน์โหลดแล้วก็จะเป็นถือว่าเป็นคู่มือประชาชนอีกส่วนหนึ่งนะครับ
อืมค่ะนิขออนุญาตย้อนถามไปถึงเรื่องของการแจ้งเหตุการณ์ไม่ไปใช้สิทธิ์อีกสักนิดหนึ่งกันละกันในรายละเอียดในกรณีของการเข้าไปแจ้งผ่านทางออนไลน์ที่แอปพลิเคชัน
ครับ
Smart Vote เนี่ยนะคะผอ.ตอนเราไปแจ้งเนี่ยเราจะต้องมีการ ดาวน์โหลดเอกสารยืนยันอะไรลงไปในแอปไหมคะหรือว่าจะต้องใช้อะไรยังไงบ้าง
คือในช่วง การแจ้งเหตุทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็น เป็นความร่วมมือของสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองกับเราเนี่ยเพราะนั้นการแจ้งเหตุเข้าไปในนี้แค่มันจะมีช่องสำหรับการไปยืนยันว่าเราไปไม่ได้เพราะอะไรเราติดปัญหาอะไรแบบนี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นการไปดุลพินิจของนายทะเบียนละ ที่จะตรวจสอบ
อืมค่ะ
ซึ่งอาจจะแตกต่างจากการไปยื่นด้วยตนเองนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ในยื่นด้วยตนเองท่านอาจจะต้องเตรียมหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นการอำนวยความสะดวกที่คล่องตัวแล้วก็ได้ประโยชน์นะ
ค่ะ สะดวกสบายมากกว่าเยอะเลยนะคะผ่านช่องทางออนไลน์แต่ถ้าหากว่าใครไม่สะดวกในช่องทางออนไลน์อีกหนึ่งช่องทางก็คือไปยื่นด้วยตัวเอง
ครับผม ครับ
สามารถไปยื่นได้ที่ไหนยังไงคะ
ไปได้ที่สำนักทะเบียนอำเภอ หรือสำนักทะเบียนท้องถิ่น
ค่ะ
ของท่านได้เลยนะ
ค่ะ
ท่านอยู่ที่อำเภอไหนท่านก็ไปยื่นที่นั่นได้เลยหรือถ้าเราไปไม่ได้อาจจะมอบอำนาจให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งไปยื่นแทนได้
อืม ค่ะ
นะครับสามารถมอบอำนาจได้
อ๋อ ค่ะแล้วก็ต้องเตรียมพวกสำเนา
นะครับ ครับสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ
บัตรประชาชนทะเบียนบ้านหรือว่าหลักฐานต่างๆ
ครับ
ค่ะช่วงช่วงเวลาก็เป็นช่วงเวลาเดียวกัน
ประกอบ ครับ
ค่ะนะคะกับเรื่องของการแจ้งเหตุการณ์ไม่ไปใช้สิทธิ์ซึ่งอันนี้สำคัญมากๆแต่ว่าหลายคนอาจจะอาจจะแบบว่าอาจจะทั้งหลงลืมด้วยหรืออาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญแต่ใครจะทราบว่าวันหนึ่งท่านอาจจะต้องมีเหตุที่จะต้อง
สำคัญมากครับ ครับ ใช่ฮะ
ดำเนินการที่เราถูกจำกัดสิทธิ์ไปเนี่ยนะคะ
ใช่ฮะใช่
อ่าค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่นมันอาจจะมีพี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับท่านอาจจะละเลยไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอมันถึงช่วงที่ท่านบอกเอ๊ะก็จะมีการรับสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
ท่านก็ถูกจำกัดสิทธิ์ตรงนี้ละ
อ่า
สมัครไม่ได้ละ
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องสำคัญซึ่งซึ่งถึงถึงแม้ว่ากฎหมายจะจะกำหนดว่าเป็นเป็นสิทธิ์และหน้าที่นะครับ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าถ้าท่านมีภารกิจไม่สามารถไปได้มันก็มีช่องทางให้ท่านสามารถแจ้งเหตุเพื่อให้ท่านไม่ถูกจำกัดสิทธิ์นะ
ค่ะอ่ะทีนี้ วันที่จะมีการเลือกตั้งซ่อมคือวันอาทิตย์นี้ศรีสะเกษเขตห้านะคะในวันอาทิตย์นี้ยี่สิบแปดกันยายนเอ่อเตรียมหลักฐานไปแล้วขั้นตอนจะเป็นอะไรยังไงมีอะไรที่ท่านอยากจะเน้นย้ำกับพี่น้องประชาชนไหมคะ
ครับ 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 คงต้องเน้นย้ำอันแรกก่อนนะครับหลักฐานการแสดงตนก่อน
ค่ะ
หลักฐานการแสดงตนทั่วโดยทั่วไปพี่น้องประชาชนคงทราบดีว่าเรามี บัตรประจำตัวประชาชน
ค่ะ
ซึ่งบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยถ้าหมดอายุก็ยังใช้ได้นะฮะกฎหมายเขียนว่าใช้ได้
อ๋อ ค่ะ
กับสองคือหลักฐานอื่นใดที่ทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้
ใบขับขี่
ใบขับขี่บัตรประจำตัวข้าราชการเหล่านี้เป็นต้นนะฮะ
อ่า ต้องต้องมีรูปด้วยใช่ไหมคะอ่า
ต้องมีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลัก
ค่ะ
และบัตรบัตรหลักฐานอื่นใดเนี่ยสำคัญคือต้องไม่หมดอายุนะฮะจะไม่เหมือนบัตรประจำตัวประชาชน
อ๋อ
บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยหมดอายุได้แต่หลักฐานอื่นใดเนี่ยหมดอายุไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
นะครับอันนี้ต้องต้องสร้างความเข้าใจนิดหนึ่ง
อย่างบัตรประชาชนที่หมดอายุได้เนี่ยมีจำกัดไหมคะว่าต้องไม่เกินหนึ่งปีสามปี
ไม่มีครับยกเว้นว่าเรามีการเจาะทำลายไปแล้ว
ค่ะ
มันทำลายในสาระของของรูปชื่อสกุลเลขอย่างนี้ที่ไม่สามารถยืนยันตัวตนได้
ค่ะ
อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ละ
เอ่อถ้าอย่างนั้นการแสดงผ่านแอปพลิเคชันไทยดี
ครับ
ได้ไหมคะ
คือตอนนี้มันมีมีหลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่มีการเปิดแอปพลิเคชันของหน่วยงานของรัฐเนี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันนี้มันมีอยู่ มีอยู่สามสามหน่วยนะถ้าที่ผมผมที่กำหนดแนวทางตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันแรกก็คือไทยดี
ค่ะ
ไทยดีเมื่อเมื่อพี่น้องประชาชนคงทราบดีว่าอาจจะเป็นถ้าเราเรียกกันง่ายๆก็คือบัตรประจำตัวประชาชนอิเล็กทรอนิกส์นะ
อืม ค่ะ
อันที่สองก็จะเป็น ใบอนุญาตขับขี่
อื
ใบอนุญาตขับขี่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับ
มอ่ะโชว์ได้อ่าใช่ใช่ค่ะ
แล้วหลักฐานที่สามก็คือสิ่งที่เราอาจจะยังไม่ทราบคือบัตรประจำตัวผู้พิการ ปัจจุบันจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าหลักฐานภาพทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ถ้าเราเอาไปใช้ในการเลือกตั้ง
ค่ะ
ต้องเข้าไปในแอปพลิเคชันต่อหน้ากรรมการไม่ได้หมายความว่าเราจะแคป
อ่าอ่าอันอันอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ
รูปมาแล้วไปแสดงอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ อันนี้สำคัญสำคัญฮะ
ค่ะ เพราะบางคนบอกว่า ป้าทำอะไรไม่ค่อยเป็น ให้หลานเปิดแอปให้แล้วก็แคปรูปให้แล้วเดี๋ยวป้าจะเอาภาพที่แคปในมือถือเนี่ยเอาไปโชว์
ครับ
อันนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ครับไม่ได้
ต้องเปิดแอปพลิเคชัน
ครับ
ต่อหน้าเจ้าหน้าที่แล้วก็โชว์เพื่อเป็นการยืนยันว่าเนี่ยของจริง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อถ้างั้นหญิงเรียนถามผอ.อย่างนี้ว่า ถ้าสมมติว่าเป็นท่านผู้สูงอายุที่อาจจะไม่ได้ค่อยถนัดกับแอปพลิเคชันในขณะที่ไปแสดงตัว ให้ลูกหลานไปเปิดแอปให้ ให้เจ้าหน้าที่ได้ดูตรงนั้นทำได้ไหมคะ
ได้ครับได้ได้
อ่าแต่เจ้าตัวต้องอยู่ตรงนั้นด้วย
ต้องอยู่ตรงนั้นด้วยนะ
อ่า
คือกระบวนการสำคัญของเราคือที่จะให้เข้าไปไม่ได้ก็จริงๆคือเรื่องของบริเวณคูหา
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องเฉพาะตัวของผู้ผู้มาใช้สิทธิ์นะครับตรงนั้นเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ อันนี้วันนี้สำคัญมากแล้วก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยเรื่องของการแสดงตน
ครับผม ครับ
นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็หลังจากแสดงตนเรียบร้อย
ครับหลังจากแสดงตนเออคือเอาขั้นตอนแรกของของการไปใช้สิทธิ์เลยนะครับ
นะคะ ค่ะ
สิ่งแรกพี่น้องประชาชนเตรียมหลักฐานการแสดงตนมาแล้ว
ค่ะ
เดินไปถึงบริเวณหน้าหน่วยเนี่ยเขาจะมีบอร์ดสำหรับประกาศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีบัญชีรายชื่อ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกทุกรายนะครับติดประกาศไว้
ค่ะ ค่ะ
จะมีกรรมการคอยอำนวยความสะดวกท่านก็ตรงไปหากรรมการเลยบอกว่าผมอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับกรรมการก็จะเปิดบัญชีรายชื่อให้แล้วจะบอกว่าท่าน อยู่ในลำดับที่เท่าไหร่สำหรับการไปใช้สิทธิ์
อ
จะบอกเลยืนะฮะ
มค่ะ
พี่น้องประชาชนแค่พอดูลำดับที่จำลำดับที่ของตัวเองแล้ว
ค่ะ
ก็เตรียมหลักฐานการแสดงตนแล้วเดินเข้าไปบริเวณด้านใน
ค่ะ
พอด้านในปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าฝ่ายตรวจบัญชีรายชื่อ เขาก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบเอ๊ะยกตัวอย่างเช่นคุณนันทิยาลำดับที่สามสิบเขาก็ดูว่าตรงกับชื่อเราไหม
ค่ะ ค่ะ
ดูหลักฐานการแสดงตนว่าตรงไหม
ค่ะ
ถ้าตรงเขาก็จะให้เราลงลายมือชื่อ พอลงลายมือชื่อในขั้นตอนนี้เรียบร้อยนะครับก็จะไปสู่กระบวนการเขาเรียกว่ารับบัตรเลือกตั้ง
อืม ค่ะ
ซึ่งรับบัตรเลือกตั้งกรรมการเขาจะมีหน้าที่ในการจดลำดับที่บริเวณที่ต้นขั้วบัตรนะครับ ลงลายมือชื่อของกรรมการแล้วก็ให้ผู้มาใช้สิทธิ์ลงลายมือชื่อบริเวณต้นขั้วบัตร
ค่ะ
และถึงฉีกบัตรออกจากต้นขั้ว
ค่ะ
แล้วก็ส่งให้กับผู้มาใช้สิทธิ์
ค่ะ
พร้อมคืนหลักฐานการแสดงตน
อ่าซึ่งการเลือกตั้งซ่อมศรีสะเกษเขตห้าได้หนึ่งใบ
หนึ่งใบครับหนึ่งใบ
หนึ่งใบนะคะเพราะฉะนั้นก็จำผู้สมัครที่ท่านต้องการจะเลือกเอาไว้ให้ดี
ใช่ครับ
ผอ.หนิงขออนุญาตถามบางท่านแบบโอ้เป็นคนความจำไม่ดีเขียนเอาไว้ในมืออย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ครับ จริงๆที่จริงกฎหมายมันไม่ได้ห้ามถึงขนาดนั้นนะครับถ้าท่านเขียนด้วยตัวท่านเอง
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครมาเขียนให้ท่านนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการชี้นำ ซึ่งเราก็บอกแม้กระทั่งว่ากรรมการประจำหน่วยนะฮะ
อืม ค่ะ
บอกว่าแนะนำได้นะว่าคุณเลือกได้ไม่เกินหนึ่งหมายเลขแต่ว่าคุณห้ามบอกว่ายกตัวอย่างเช่นห้ามเลือกได้ไม่เกินหมายเลขหนึ่งนะแบบนี้เป็นต้นนะคือห้ามให้ห้ามให้มีการชี้นำนะครับ
อืม อ่าค่ะ
แต่ถ้าพี่น้องกลัวจะจำไม่ได้
ค่ะ
ท่านอาจจะจดไปอันนี้ก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวของท่าน
ค่ะ
อันนี้ทำได้อยู่นะ
ค่ะอ่ะแต่หลังจากนั้นเมื่อเข้าไปในคูหาแล้ว
ครับผม ครับ
มีประเด็นไหนที่ผอ.คิดว่าอยากจะเน้นย้ำไปถึงประชาชนในเรื่องของการกาไหมคะเพื่อให้จะได้บัตรนี้เป็นบัตรดีไม่ใช่บัตรเสีย
ครับ คือก่อนจะไปถึงเรื่องการกาเนี่ยผมฝากไปอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คือพี่น้องประชาชนที่บางส่วนที่ท่านอาจจะสูงอายุแล้วนะฮะ
ค่ะ
ท่านลงลายมือชื่อไปแล้วรับบัตรไปแล้วแต่ท่านอาจจะลืมไม่ได้เดินเข้าไปในคูหา อาจจะหลงลืมเดินถือบัตรกลับบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะนะ
โอ้มีกรณีแบบนี้
อันนี้อันตรายอันนี้อันตรายต้องระมัดระวัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นฝากท่านด้วยว่าเมื่อท่านรับบัตรไปแล้วเนี่ยท่านต้องเดินไปในคูหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กา กาบัตรนะครับเพื่อเลือกซึ่งผู้สมัครเรามีแค่เพียงสองท่าน นะครับหลักการของเราคือให้ทำเครื่องหมายกากบาท
ค่ะ
ในช่องผู้สมัครที่ท่านประสงค์จะเลือก
อืม
ซึ่งมันก็จะมีช่องสำหรับการลงคะแนนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องฝากตรงนี้ด้วย พอท่านลงคะแนนเสร็จแล้วท่านก็พับบัตรได้เรียบร้อยนำบัตรของท่านเนี่ยมาหย่อนลงในหีบบัตร
อืม
แล้วก็ท่านก็กระบวนการของท่านก็จะจบลง
ค่ะ
แต่เราก็ต้องระวังให้ดี เราบัตรเมื่อเราลงคะแนนแล้วเหมือนที่ผมเน้นย้ำนะครับต้องเอามาหย่อนในหีบบัตรนะฮะ
หย่อนด้วยตัวเอง
หย่อนด้วยตนเองเพราะถ้าท่านเอาบัตรออกไปจากที่เลือกตั้งเมื่อไหร่ความผิดมันเกิดทันที
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มีโทษทางกฎหมายทันทีนะ
อ๋อ
ตอนนี้ต้องฝากด้วยความเคารพจริงๆนะครับอยากจะให้กระบวนการมันเดินไปด้วยความเรียบร้อยนะ
ค่ะ ค่ะทีนี้เมื่อหย่อนบัตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ขั้นตอนที่น่าสนใจอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการนับคะแนน
ครับ
ในพื้นที่เขตห้านะคะในพื้นที่สองอำเภอกกต.คาดว่าน่าจะนับคะแนนออกมาจนได้คะแนนอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยน่าจะได้ประมาณกี่โมงคะ
ครับ ครับคือเราพยายามเทียบเคียงนะครับเพราะพื้นที่ของเขตห้าศรีสะเกษมี ส ร้อยสามสิบหก หน่วย
ค่ะ
นะฮะสองร้อยสามสิบหก หน่วย ก็คาดว่าถ้ากระบวนการทุกอย่างไหลลื่นนะฮะ ผมเชื่อว่าไม่เกินสองทุ่ม
อืม
เพราะกระบวนการลงคะแนนเราจะไปเสร็จสิ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ค่ะ
จากนั้นกรรมการประจำหน่วยก็จะเริ่มเปิดฉากนับคะแนน
ค่ะ
ซึ่งคาดว่าสองทุ่มเนี่ยผมผมว่าน่าจะเป็นอย่างช้านะฮะ
ค่ะ
จริงๆถ้ากระบวนการของท่านไปด้วยความรวดเร็วเนี่ย ผมว่าไม่เกินสองทุ่มเนี่ยน่าจะเริ่มรู้ผลละ
อ่า
ว่าใครจะได้คะแนนนำอย่างนี้เป็นต้นนะครับกระบวนการ
ค่ะ ค่ะซึ่งการเลือกตั้งซ่อมในรอบนี้เขตห้าศรีสะเกษเนี่ยใครติดตามข่าวโดยเฉพาะข่าวการเมืองก็จะพบว่ามีการแข่งขันที่เข้มข้นมากๆนะคะ
ครับ
ทีนี้อยากให้ท่านได้ฝากถึงผู้สมัครและทีมงาน
ครับ
โดยเฉพาะในช่วงเย็นของวันเสาร์
ครับ
ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็รวมถึงวันเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบแปด ด้วยว่าให้ระมัดระวังในเรื่องอะไรบ้างค่ะ
ครับ คงต้องฝากไปถึงพี่น้องประชาชนก่อนนะครับต้องเชิญชวนพี่น้องประชาชนว่า วันพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษเขตห้านะครับสองอำเภอเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องช่วยกันออกมาแสดงพลังหน่อยนะครับเพราะท่านจะเลือกผู้แทนไปทำหน้าที่แทนท่านในสภานะครับอันแรกก็บอกให้เราออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนผู้สมัครเองทั้งสองท่านเนี่ยและทีมงานต้องระมัดระวังเพราะกระบวนการหาเสียงจะจบลงในเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันเสาร์นะ
ค่ะ
การหาเสียงทุกรูปแบบต้องไม่เกิดขึ้น
อืม
การฝ่าฝืนกฎหมายการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งต้องไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะไม่เช่นนั้นแล้วต่อให้ผู้สมัคร ของท่านเองที่ท่านสนับสนุนอยู่ได้รับเลือกตั้ง
ค่ะ
ก็จะมีปัญหาต่อการรับรองของกกต.
อ๋อ ใช่
นั่นก็ต้องขอความร่วมมือนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทุกอย่างจบสิ้นในเวลา สิบแปดนาฬิกา ที่เหลือกระบวนการก็เป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนละ
ค่ะ
ว่าจะมาใช้สิทธิ์มากน้อยแค่ไหนจะเลือกใครก็คงต้องไปลุ้นกันต่อนะครับ
อืม ค่ะ ขออนุญาตแอบถามว่าตอนนี้เรื่องของการร้องเรียน
ครับ
ด้วยความที่เข้มข้นขนาดนี้ตอนนี้การร้องเรียนในพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆกระบวนการของศรีสะเกษเนี่ยมันค่อนข้างโชคดีอย่างหนึ่ง
ค่ะ
คือกระบวนการมีการระงับไปช่วงหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการเรื่องร้องเรียนถ้าถามว่ามีไหมมีบ้างครับแต่ไม่มาก
อืม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับร้องเรียนเรื่องของกระบวนการ คือการหาเสียงแบบใส่ร้ายป้ายสีประมาณนี้นะครับการหาเสียงระหว่างผู้สมัครกันเอง
อืม ค่ะ
การให้ข้อมูลที่อาจจะไปกระทบกับผู้สมัครอีกส่วนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแต่ส่วนเรื่องอื่นๆก็ยังไม่มีนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของเอ่อทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดศรีสะเกษและทีมจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ในช่วงท้ายอยากให้ท่านผอ.ได้เน้นย้ำกับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในพื้นที่ของเขตห้าศรีสะเกษนะคะ
ครับ
ให้ไปใช้สิทธิ์กันในวันอาทิตย์นี้ แล้วก็รวมถึงประชาสัมพันธ์กับเรื่องของแอปพลิเคชัน Smart Vote ด้วยค่ะ
ครับคงต้องฝากพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ของ ศรีสะเกษเขตเลือกตั้งที่ห้านะครับอำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์นะครับ ก็อยากให้ออกมาแสดงพลังของท่านเองประกาศให้รู้ว่าพี่น้องเขตห้าเนี่ย มีความตื่นตัวกับการคัดเลือก ผู้แทนของท่านที่ไปทำหน้าที่แทนท่านในสภาเนี่ยให้ออกกันมาเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้ากระบวนการในการเลือกตั้งใดๆที่ท่านอาจจะมีความสงสัยต้องการข้อมูลในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นซึ่งผมรวมไปถึงการเลือกตั้งของอบตที่จะเกิดขึ้นตามมา
อืม
อีกไม่นานนี้นะครับ
ค่ะ
ท่านอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote ของเราจะมีข้อมูลทุกระดับ ข้อมูลการเลือกตั้งระดับชาติระดับท้องถิ่นรวมไปถึงการออกเสียงประชามติในอนาคตด้วยนะฮะ
อ่าค่ะ
แล้วก็ข้อมูลไปถึงเรื่องของการแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์
ค่ะ
เหล่านี้อยู่ใน Smart Vote อยู่แล้วนะครับท่านเพียงดาวน์โหลดท่านสามารถตรวจสอบได้ทุกอย่างในข้อมูลนี้นะครับก็คงขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะคะอันนี้ไม่ได้เฉพาะแต่ผู้ที่จะไปใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์นี้ประชาชนคนไทยทุกคนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็สามารถใช้ประโยชน์จากแอปพลิเคชันนี้ได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะแอปพลิเคชัน
ใช้ประโยชน์ได้
Smart Vote ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะอย่าลืม ชาวศรีสะเกษเขตห้าอำเภอขุนหาญแล้วก็อำเภอภูสิงห์ไปใช้สิทธิ์กัน แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนะคะกับการเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษเขตห้าค่ะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะว่าที่ร้อยตรีภาสกร สิริภัคยาพรนะคะผู้อำนวยการสำนักจัดการการเลือกตั้งกกตขอบพระคุณท่านผอค่ะ
ขอบคุณคุณนิยาครับ
หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะได้กับท่านผอลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ